มาค่ะ วันนี้นะคะครูแพรรี่นะคะก็จะสอนในเรื่องของหน่วยคำอิสระและหน่วยคำไม่อิสระ แต่ก่อนที่เราจะเข้าสู่บทเรียนกันนั้นนะคะ ครูอยากให้นักเรียนเนี่ยได้ลองทบทวนดูก่อนสิว่า หน่วยคำอิสระคืออะไร หน่วยคำไม่อิสระคืออะไร แต่ครูเนี่ยอยากจะยกสถานการณ์หนึ่งให้นักเรียนดูนะคะว่า ตอนนี้ค่ะเราเนี่ยถ้าเราเป็นโสดอยู่เท่ากับเราเนี่ยยังอิสระ แต่ถ้าเราเนี่ยมีคู่ครองแล้วหรือว่ามี คู่รักแล้วเนี่ยเราก็อาจจะอยู่อย่างไม่อิสระแล้วค่ะ แสดงว่าเราต้องมีคู่ถูกไหมคะ เพราะฉะนั้นนะคะวันนี้นะคะเราจะไม่พูดรำทำเพลงละ เราจะเข้าสู่บทเรียนกันเลยดีกว่านะคะ ในเรื่องของหน่วยคำอิสระและหน่วยคำไม่อิสระค่ะ ค่ะ ก่อนที่เราจะเข้าสู่เนื้อหาของหน่วยคำอิสระและหน่วยคำไม่อิสระนะคะ สิ่งที่เราต้องทำความเข้าใจก่อนที่จะเข้าสู่เนื้อหาก็คือคำว่าหน่วยคำหน่วยคำคืออะไร หน่วยคำนะคะจะหมายถึงองค์ประกอบที่เล็กที่สุดของระบบไวยากรณ์ค่ะ จะมีความหมายในตัวเอง ไม่สามารถแยกต่อไปได้อีก หรือถ้าแยกนะคะก็จะให้ความหมายของหน่วยคำที่หายไปหรือ ผิดเพี้ยนไปจากความเดิมค่ะ ซึ่งจะสามารถเกิดอย่างอิสระหรือไม่อิสระก็ได้นะคะ ในส่วนนี้ให้นักเรียนจำไว้อย่างนี้นะคะ ต่อไปนะคะเรามาดูถึงประเภทของหน่วยคำกันบ้างอันนี้จะเข้าสู่เนื้อหาแล้วนะคะ ประเภทของหน่วยคำก่อนอื่นเรามาต้องรู้หลักเกณฑ์ในการจำแนกประเภทของหน่วยคำกันก่อน หลักเกณฑ์สำคัญในการจำแนกประเภทของหน่วยคำนะคะก็คือจำแนกตามลักษณะ การปรากฏค่ะ ซึ่งจะแบ่งออกเป็น 2 ประเภทด้วยกัน ก็คือ 1. หน่วยคำอิสระและ 2. หน่วยคำไม่อิสระนั่นเองค่ะนักเรียนคะ ค่ะ ประเภทที่1นะคะ หน่วยคำอิสระ หน่วยคำอิสระคืออะไร หมายถึงหน่วยคำที่ปรากฏอย่างอิสระหรือเกิดตามลำพังได้ มีความหมายชัดเจน มีพยางค์เดียวหรือหลายพยางค์ก็ได้ หรือกล่าวสรุปได้ว่าหน่วยคำอิสระก็คือคำนั่นเองค่ะ เช่นมะละกอ กระทะ สับปะรด ซึ่งเราจะเห็นได้ว่านะคะ หน่วยคำอิสระเนี่ยส่วนมากจะเป็นคำประเภทของสิ่งของหรือผลไม้ค่ะ ต่อไปนะคะเรามาดูหน่วยคำไม่อิสระกันบ้าง หน่วยคำไม่อิสระคืออะไร หน่วยคำไม่อิสระเนี่ยก็คือหน่วยคำที่ไม่สามารถปรากฏอย่างอิสระได้ ต้องปรากฏร่วมกับหน่วยคำอื่นเสมอนะคะ ซึ่งหน่วยคำที่ปรากฏร่วมเนี่ยอาจจะเป็นหน่วยคำอิสระหรือหน่วยคำไม่อิสระก็ได้ เช่น หน่วยคำว่านักนะคะ นักเนี่ยจะเป็นหน่วยคำเติมหน้านะคะ ซึ่งต้องปรากฏร่วมกับหน่วยคำอื่น เพื่อจะประกอบขึ้นเป็นคำค่ะ โดยสามารถปรากฏร่วมกับหน่วยคำอิสระ เช่น เรียนร้องแสดงข่าว ส่วนหน่วยคำไม่อิสระนะคะเช่นคำว่าเลงซึ่งมาจากภาษาเขมรแปลว่าเล่นอ่ะก็จะเติมหน้าคำว่านักเนี่ยก็จะเติมหน้าไปนะคะ เช่น นักเรียน นักร้อง นักแสดง นักข่าว นักเลงเป็นต้นค่ะ ค่ะ ก่อนหน้านี้นะคะ เราก็ได้เรียนได้รู้ไปแล้วว่าหน่วยคำไม่อิสระคืออะไร แต่นะคะอย่าลืมว่า ประเภทของหน่วยคำไม่อิสระไม่ได้จบเพียงแค่นั้นนะคะ ก็ยังมีด้วยกันอีก 3 ประเภทอีก ซึ่งหน่วยคำไม่อิสระนะคะ เราจะจำแนกตามตำแหน่งของการปรากฏร่วมกับหน่วยคำอื่นค่ะ หรือที่เรียกว่าหน่วยคำเติม affix ค่ะ มี 3 ชนิด ได้แก่ 1 นะคะ ประเภทที่ปรากฏหรือเกิดหน้าหน่วยคำอื่นนะคะ เราจะเรียกว่าอุปสรรคค่ะ prefix 2 ประเภทที่ปรากฏหรือเกิดกลางหน่วยคำอื่นนะคะ เราจะเรียกว่าอาคม infix ค่ะ และประเภทสุดท้ายนะคะ ประเภทที่ 3 คือประเภทที่ปรากฏหรือเกิดหลังหน่วยคำอื่นนะคะ เราจะเรียกว่าปัจจัย suffix ค่ะ ซึ่งนะคะเราจะเห็นแล้วว่าหน่วยคำเติมเนี่ยมีด้วยกัน 3 อย่างนะคะ ก็มีอุปสรรค อาคมแล้วก็ปัจจัยค่ะ ซึ่งจะเป็นอย่างไรนั้นนะคะ เราก็ต้องไปดูเพิ่มเติมกันอีกค่ะ ค่ะ อุปสรรคหรือว่า prefix นะคะ ก็คือหน่วยคำเติมหน้าจะประกอบข้างหน้าหน่วยคำอื่นนะคะ เช่นคำเหล่านี้นะคะคำว่าการคำว่าช่างคำว่าผู้นะคะ การเนี่ยพอประกอบเข้าหน้าหน่วยคำอื่นก็เช่นคำว่าการบ้าน การเมือง การเรียน ช่างก็เช่น ช่างไม้ ช่างยนต์ ช่างปั้น ส่วนคำว่าผู้ก็จะเป็นพวกผู้ดี ผู้ช่วยผู้หญิงเป็นต้นค่ะ ค่ะต่อไปนะคะเรามาดูอาคมหรือว่า infix กันบ้าง จะเป็นหน่วยคำเติมกลางนะคะ ใช้แทรกระหว่างคำในภาษาไทยนะคะ ได้แก่ พวกคำแผลงหรือส่วนมากมาจากภาษาเขมรค่ะ เช่นคำว่าเกิดคำว่าอาจคำว่าตรวจนะคะ พอแผลงเนี่ยก็คำว่าเกิดก็จะแผลงเป็นกำเนิดคำว่าอาจก็จะแผลงเป็นอำนาจ ส่วนคำว่าตรวจก็จะแผลงเป็นตำรวจค่ะ ค่ะเราก็มาถึงประเภทสุดท้ายของหน่วยคำไม่อิสระกันแล้วก็คือปัจจัยหรือ suffix นั่นเอง ก็คือหน่วยคำเติมท้ายนะคะ จะประกอบเข้าท้ายหน่วยคำอื่นนะคะ เช่นคำเหล่านี้ค่ะคำว่าศาสตร์คำว่ากรคำว่านิยมคำว่าศาสตร์นะคะพอประกอบเข้าหน่วยคำอื่นก็เช่น ภาษาศาสตร์ วิทยาศาสตร์ มนุษยศาสตร์คำว่ากรก็จะเป็นจิตรกร เกษตรกร กรรมกรคำว่านิยมก็เช่น สุขนิยม เทวนิยม วัตถุนิยม เป็นต้นค่ะ ซึ่งนะคะจากที่เราเรียนมานะคะ ก็เราจะเรียนในเนื้อหาหลักๆ ก็คือหน่วยคำอิสระ หน่วยคำไม่อิสระ ซึ่งเราก็ได้เรียนเพิ่มเติมไปในส่วนของประเภทของหน่วยคำไม่อิสระกันบ้างแล้ว แต่ว่าในส่วนนี้นะคะ ครูเนี่ยยังไม่ได้ลงรายละเอียดเยอะนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวจะมีคุณครูท่านอื่นนะคะ มาช่วยเสริมในด้านนี้ให้นักเรียนได้เข้าใจยิ่งขึ้นค่ะ แต่ว่าวันนี้นะคะก็คือเป็นการซอฟต์ไว้ก่อน เพราะว่า เรียกน้ำย่อยก่อนให้นักเรียนเนี่ยได้เข้าใจถึงหน่วยคำอิสระและหน่วยคำไม่อิสระก่อน เพราะว่าการเรียนนะคะนักเรียนการเรียนเรื่องหน่วยคำนักเรียนต้องเข้าใจก่อนว่าหน่วยคำคืออะไร และประเภทของหน่วยคำเนี่ยมีอะไรบ้าง ซึ่งวันนี้ครูก็ได้บอกไปแล้วนะคะ สรุปได้ว่าหน่วยประเภทของหน่วยคำเนี่ยมีด้วยกัน2ประเภทก็คือหน่วยคำอิสระและหน่วยคำไม่อิสระนะคะ ซึ่งเดี๋ยวครูจะสรุปให้ว่าหน่วยคำไม่อิสระนี้ก็คือหน่วยคำที่ไม่สามารถปรากฏตามลำพังได้ ต้องประกอบเข้ากับหน่วยคำอื่น ส่วนหน่วยคำอิสระก็คือสามารถปรากฏตามลำพังได้นะคะ นะคะ เราก็เรียนกันมาสมควรแล้วนะคะ ครูก็ต้องขอขอบคุณนักเรียนทุกคนนะคะ ที่ เดินทางมาถึงโค้งสุดท้ายของการเรียนวันนี้แล้วนะคะ ก็หวังว่านักเรียนทุกคนนะคะ จะเข้าใจในเนื้อหาของเรื่องหน่วยคำอิสระและหน่วยคำไม่อิสระนะคะสำหรับวันนี้นะคะ ครูนะคะก็ต้องขอจบการเรียนการสอนไว้เพียงแค่นี้ก่อนนะคะ ไว้โอกาสหน้านะคะ เราคงจะได้เจอกับการเรียนการสอนแบบนี้กับครูแพรรี่คนดีคนเดิมคนนี้อีกนะคะ และอย่าลืมนะคะให้นักเรียนทุกคนนะคะ ที่กำลังดูช่องทางของครูอยู่ ช่วยติดตามข้อมูลข่าวสารการเรียนรู้ในเรื่องภาษาไทยได้ตลอดเวลาในช่อง YouTube ช่องนี้เลยค่ะสำหรับวันนี้ครูต้องไปก่อนนะคะ บ๊ายบายค่ะ สวัสดีค่ะ